พรรคเพื่อไทยกำลังเผชิญกับการแตกแยกทางความคิดเห็นในตัวพรรคเอง ซึ่งเป็นประเด็นร้อนแรงที่สร้างความสนใจให้กับสายการเมืองไทยในช่วงหลังประชุมสภาผู้แทนราษฎร แต่ที่น่าสนใจคือการแตกแยกนี้ไม่ได้เกิดจากปัญหาภายในพรรคเท่านั้นแต่เกี่ยวข้องกับการตัดสินใจที่สำคัญเกี่ยวกับการยื่นอภิปรายไม่ไว้วางใจต่อรัฐบาลเสียงข้างน้อย นายอนุสรณ์ เอี่ยมสะอาดผู้แทนพรรคเพื่อไทยกล่าวว่าพรรคเพื่อไทยมีทั้งฝ่ายที่สนับสนุนและฝ่ายที่คัดค้านการยื่นอภิปรายไม่ไว้วางใจรัฐบาลซึ่งเป็นการสะท้อนความคิดเห็นที่แตกต่างกันในพรรคทั้งที่เชื่อว่ารัฐบาลเผชิญปัญหาทุนเทาความมั่นคงชายแดนและสแกมเมอร์ที่อาจเป็นจุดอ่อนของรัฐบาลและฝ่ายที่เห็นว่าควรปล่อยให้กระบวนการตามข้อตกลงมอเป็นบทสนองการแก้ไขปัญหา แต่ที่น่าเห็นใจคือการแตกแยกนี้สามารถกลายเป็นสิ่งที่ช่วยให้พรรคเพื่อไทยเตรียมพร้อมตัวเองได้อย่างมีประสิทธิภาพ ทั้งในการส่งตัวแทนเข้ารับเลือกตั้งและการบริหารประเทศในอนาคตพรรคเชื่อมั่นว่าจะสามารถกลับมาบริหารประเทศได้อีกครั้งและนำประเทศไทยไปสู่ความเจริญรุ่งเรือง แต่ที่น่าสนใจคือการแตกแยกนี้อาจสร้างผลกระทบต่อการเมือง ในระยะสั้นด้วยความแตกแยกความคิดเห็นในพรรคที่มีอิทธิพลในสภาจะส่งผลกระทบอย่างไรต่อการเมืองในระยะยาว และคำถามที่น่าสนใจคือการแตกแยกนี้จะนำพาเสนอแนวทางใหม่ในการบริหารประเทศหรือไม่ คุณคิดว่าพรรคเพื่อไทยจะสามารถกลับมาบริหารประเทศได้อีกครั้งหรือไม่ อย่าลังเลที่จะแสดงความคิดเห็นของคุณในส่วนแสดงความคิดเห็น